ชาวสวนยางของจังหวัดตรัง ยอมโค่นต้นยางทิ้งประมาณ 1 ไร่ นำพื้นที่มาใช้เลี้ยงแพะขายสร้างรายได้งามปีละกว่า 300,000 บาท มีรายได้มากกว่ายางทั้งแปลงด้วยซ้ำไปครับ โดยผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปดูพื้นที่การเกษตรของนายประเสริฐทองชูอายุ 59 ปีตำบลท่างิ้วอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังนำพื้นที่ที่ปลูกยางพาราประมาณ 1 ไร่มาใช้สำหรับการเลี้ยงแพะขาย เพราะว่าราคายางพาราตกต่ำโดยขณะนี้มีแพะอยู่ทั้งหมดกว่า 120 ตัว แบ่งเป็นแม่พันธุ์จำนวน 64 ตัว พ่อพันธุ์จำนวน 2 ตัว และลูกๆรวมกว่า 60 ตัว แต่หลังจากเลี้ยงไปปรากฏว่าสามารถสร้างรายได้เสริมให้เป็นอย่างดี ตลาดต้องการภายในจังหวัดดีมาก มีเท่าไหร่ไม่พอขายผลิตไม่ทัน โดยตลาดรับซื้อไม่ต้องไปไกลเพียงภายในจังหวัดตรังก็ไม่พอขาย เช่นอำเภอกันตังอำเภอปะเหลียนอำเภอย่านตาขาว ซึ่งส่วนใหญ่เป็นกลุ่มพี่น้องมุสลิม ในราคาขายกิโลกรัมละ 200 บาท โดยขนาดที่ตลาดต้องการไม่เกิน 30 กิโลกรัม แต่ละปีสามารถผลิตแพะขายได้ปีละประมาณ 100 ตัว หรือมีรายได้ปีละกว่า 300,000 บาท หากต้นทุนแล้วได้กำไรประมาณ 200,000 บาทต่อปีเดือนละ 20,000 สบายๆ ซึ่งถือว่าเป็นรายได้ที่งามกว่ายางพารารวมกันทั้งแปลง จึงคิดว่าตัดสินใจถูกที่หันมาเลี้ยงแพะขาย แต่ก็ยอมรับว่าราคาอาหารปัจจุบันสูงมาก จากวันละ 200-300 บาท เป็นวันละประมาณ 500 บาท โดยต้นทุนดังกล่าวมาจากอาหารยารักษาโรคอาหารขึ้นประมาณ 30-40% จึงต้องใช้วิธีออกไปเก็บทางปาล์มน้ำมันที่เจ้าของสวนเก็บผลผลิต และตัดแต่งลำต้นเพื่อนำมาเพ็นนั่งร้านวางไว้ด้านบน เพื่อให้แพะได้เล็มกินใบไม้ตามธรรมชาติอีกด้วยครับ
ค่ะ เป็นอีก